ชื่นชมยกย่องให้เกียรติ ซึ่งถือเป็นการชิริก ทางอ้อมที่แอบแฝงอยู่ภายในหัวใจ พระรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แท้จริงมนุษย์คนแรกจะถูกตัดสินลงโทษในวันกิยามะฮ์คือผู้ที่ตายชะฮีด เขาจะถูกนำตัวมาต่อหน้าอัลลอฮุตะอาลา พระองค์จะทรงบอกให้รู้ถึงเนียมะฮ์ ของพระองค์ที่ได้ประทานให้ซึ่งเขา จะยอมรับมัน หลังจากนั้นอัลลอฮ์จะกล่าวว่า เจ้าได้ทำอะไรกับเนียมะฮ์นี้ เนียมะฮ์นั้นเขาจะ ตอบว่าฉันได้ออกรบเพื่อความพอพระทัยของพระองค์จนกระทั่งฉันตายชะฮีด อัลลอฮุตะอาลาจะกล่าว ว่าเจ้าโกหก แต่ที่เจ้าออกไปรบนั้นก็เพื่อให้ผู้คนเรียกเจ้าว่าผู้กล้าหาญ
อัลลอฮ์
และเจ้าก็ได้ถูกเรียกเช่นนั้นแล้ว หลังจากนั้นจะถูกสั่งให้ ลงโทษเขา และเขาก็จะถูกลากคว่ำหน้าไป โยนลงสู่ ขุมนรก คนที่สองก็คือ ผู้ที่เรียนวิชาด้านศาสนาและสอนผู้อื่น และอ่านอัลกุรอาน เขาจะถูก
เหนื่อย
ไม่นำตัวนะเขาจะถูก ตัวนำ
นำตัว
เนยเขาจะถูก ตัว นำมา ต่อหน้าอัลเลาะห์
อัลลอฮ์
เขาจะถูกนำตัวมาต่อหน้าอัลเลาะห์
พระองค์จะบอกให้เขารู้ถึงเนียมะฮ์ต่างๆที่ได้ประทานให้ ซึ่งเขาจะยอมรับมัน หลังจากนั้นพระองค์จะกล่าวว่า เจ้าได้ทำอะไรกับเนียมะฮ์เหล่านั้น
اللهم طيبا نافعا.
เขาจะตอบว่า ฉันได้ศึกษาหาความรู้แล้วนำไปสอนให้กับผู้อื่น และอ่านอัลกุรอานเพื่อความพอพระทัยของพระองค์ อัลลอฮุตะอาลาจะทรงตรัสว่าเจ้าโกหก แต่ที่เจ้าได้ศึกษาหาความรู้นั้นก็เพื่อให้ ผู้คนเรียกเจ้าว่า อาลิมผู้รู้ และที่เจ้าอ่านอัลกุรอานนั้นก็เพื่อให้ คนเรียกเจ้าว่า กอรี และเจ้าก็ได้ถูกเรียกเช่นนั้นแล้ว หลังจากนั้นก็จะถูกสั่งให้ลงโทษเขา แล้วเขาก็จะ ถูกลากคว่ำหน้าโยนลง สู่ขุมนรก คนที่สามก็คือ ผู้ที่อัลลอฮุตะอาลา ทรงประทานอำนาจและทรัพย์สินอันมากมายให้กับเขาในโลกดุนยา เขาจะถูกนำตัวมาต่อหน้าอัลลอฮุตะอาลา พระองค์จะทรงบอกให้เขารู้ถึงเนียมะห์ต่างๆของพระองค์ และเขาจะยอมรับ หลังจากนั้นพระองค์จะกล่าวว่าเจ้าได้ทำอะไรกับเนียมะห์เหล่านั้น เขาจะกล่าวว่าฉันไม่เคยละเลยหนทางใดที่พระองค์ทรงชอบที่จะ ให้ใช้จ่ายไปในหนทางนั้น นอกจากฉันก็ใช้จ่าย ไปในหนทางนั้น เพื่อความพอพระทัยของพระองค์ อัลลอฮุตะอาลาจะทรงกล่าวว่าเจ้าโกหก แต่ที่เจ้าได้ใช้จ่ายทรัพย์สินออกไปนั้นก็เพื่อ ผู้คนจะเรียกเจ้าว่าผู้ใจบุญ และเจ้าก็ได้ถูกเรียกเช่นนั้นแล้ว หลังจากนั้น จะถูกสั่งให้ลงโทษเขา และเขาก็จะถูกลากคว่ำหน้าโยน ลงสู่ขุมนรก สวัสดี